อาเรเข้ามาเรเข้ามา งานบุญของหมู่บ้านมหาสนุกประจำปีนี้ยิ่งใหญ่อู้ฟู่กว่าทุกปี เชิญครับเชิญครับคุณหนูเอาลูกโป่งไปสวยๆกันไปเลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องแยกกันนะครับ
ขอสองอันแรกเปล่าครับ
ได้เลยครับนี่ครับ ได้เลยหนูอันนี้
แย่งอะไรกันนะ น่าสนใจ
ว้ายตายแล้วลูกโป่งระเบิดอันตรายจริงๆ
พ่อนะจ๊ะคุณหนูเอาอันใหม่ไปนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ
พอพ่อตายอ่ะชักช้าเดี๋ยวไปไม่ทันอ่ะปันก็อดได้ลูกโป่งนะ
แหมก็พอเพิ่งปั่นงานเสร็จนี่
ฮะพ่อตายหยุดปั่นก่อนครับ
หืมเจ้ยไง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  งอย
โอ้ ลูกโป่งลอยเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยผมขอโทษจริงๆนะครับ
ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ
อ่ะเอาไปผูกรวมกันไว้ตรงรั้วก่อนนะลูก
อ่ะเอาไปผูกรวมกันไว้ที่รั้วนะหง
เอาไปผูกรวมกันไว้ที่รั้วนะอาเล่งอ่ะเอาไปไอ้หยา
ปอนอยากช่วยเติมลมลูกโป่งบ้างให้ปังปอนช่วยเป่านะครับ เอ้าทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะเนี่ย
<laughs> เป่าลมแบบนั้นก็ลอยบ่ได้สิครับ
เป่าลมแล้วมันก็ป่องๆกลมๆเหมือนกันนะ
เพราะอากาศที่เราเป่าเข้าไปนะมีส่วนประกอบเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซะเป็นส่วนใหญ่ซึ่งก๊าซเนี่ยมันหนักกว่าบรรยากาศรอบข้างลูกโป่งก็เลยไม่ลอยขึ้นไปไงถ้าอยากให้ลูกโป่งลอยได้ก็ต้องใช้ก๊าซที่มากกว่าอากาศใส่เข้าไปอย่างที่พี่ใช้เนี่ยเป็นก๊าซที่ไม่ติดไฟเวลาระเบิดก็จะไม่เป็นอันตรายยังไงล่ะแมนบอ
ช่วยด้วย
เอ๊ะใครเป็นอะไรอ่ะไหนดูหน่อยสิตรงไหนเนี่ย ตรงนั้นหรือเปล่า เอ๊ะหรือว่าตรงนี้
ไหนอ่ะไม่เห็นมีใครเป็นอะไรเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
แวบ เรียบร้อย <laughs> เรานี่ช่างฉลาดหลักแหลมจริงๆทีนี้จะต้องไล่ยิงลูกระเบิดให้หมด ปังปอนมาได้ยังไงกันนี่
ว่าแล้ววันนี้คิดเด้ไม่ยอมเล่นกับพวกเราต้องมีเรื่องสนุกทำแน่ๆเลย
ไอ้ นี่มัน
น่าสนุกจังเลย
แหมใครนะตะโกนใส่วุ่นวายไปหมด
พ่อพ่อพ่อจ๋า
เย้ยปังปอนขึ้นมาได้ยังไงล่ะลูก ไง
พ่อลูกนั่งสิ
เย้คิดเด้เก่งที่สุดเลย
อย่ากระโดดสิเดี๋ยวตกต่อไปลูกนน
ครับผ
ดีมาก อืมฮะ
หนอหน่อยแน่นี่เยี่ยมหนุ่มๆไม่ยอมชวนกันเลยนะอาคิดเด้เนี่ย
นี่เป็นไง แม่นปะ
แย่จัง
นี่
ไอ้ยาดีใจจังอ่ะ
นี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยอ่ะ
ฝีมือ ปาก
ว้าว
นี่
ได้อีกแล้วอ่ะ
พวก แตกกระจาย
นี่แน่
นี่แน่
เย้
เจ๋งมาก
นะ
ไอ้ยานี่แน่
มาไปดู นี่
นี่นี่
นี่ นี่
นี่แน่
นี่
คิดเด้
ฮะ
ถ้าลูกโป่งแตกหมดเราก็ต้องตกลงไปใช่ไหม
ก็ใช่อะสิ เรื่องง่ายๆแค่นี้ ไม่เห็นต้องถาม
ว้าว